อวดเบื้องหลัง MV Verified ติ๊กถูกของสามสาวเกิร์ลกรุ๊ปวง Blysss ลิซ่า นีญ่า แคนดี้ ค่าย BEC Music ไปแล้ว วันนี้สีสันบันเทิงขอพาไปดูการเข้าห้องอัดของสามสาว ที่งานนี้บรรยากาศการทำงานผ่อนคลายไม่อึดอัด มีโปรดิวเซอร์มากฝีมือเบนซ์ วรเชษฏ์มาช่วยแชร์เทคนิค คุมเสียงร้องเสียงแรปทำเอาผ่านฉลุย ก่อนออกปากชมความเก่งและความตั้งใจของเด็กๆให้ฟังกันค่ะ
เก่งมากเลยครับน้องๆก็คือทำการบ้านมาดีมาก ติ๊กถูกทุกข้อเลยครับฝากเชียร์น้องๆด้วยครับเพราะว่าตั้งใจกันมากแล้วก็มีเสน่ห์แล้วก็มี potential ในการแบบเป็นศิลปินที่ดีอยากให้สนับสนุนครับฝากด้วยครับ
โดยเบื้องหลังสาวแคนดี้ได้เข้าห้องอัดคนแรก แม้กดดันแต่โชว์เสียงใสได้ดี เพราะมีพลังเชียร์จากสองสาว ก่อนน้องเล็กนีญ่าจะตามไปประสานเสียง vocal ได้อย่างทรงพลัง ช่วย boost energy ให้พี่ใหญ่ลิซ่าร้องแรปออกมาได้ดีเกินคาด เป็นซิงเกิลแรกที่สาวๆทำเต็มที่ฝากพี่ๆเชียร์กันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Blysss
Blysss ค่ะ
นีญ่าค่ะ
ลิซ่าค่ะ
แคนดี้ค่ะ เป็นคนแรกที่อัดเลยค่ะ ตื่นเต้นมากๆ เรียกว่ากดดันนิดนึง แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ มีสองสาวคอยให้กำลังใจอยู่ข้างนอกตลอดเลยแล้วก็อยากทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
อยู่นอกกระจก ก็เป็นเพลงแรกที่เรามาแรปเยอะๆเคยแต่แรปเล่นๆนะแต่พอได้มาแรปก็ทำได้อยู่ติดใจค่ะสนุกมาก
สิ่งที่ยากของหนูก็คือที่ซ้อมมามันจะแตกต่างจากแบบว่าที่เขาให้ร้องในวันนี้ ต้องปรับตัวให้แบบทันทีเลย ใครที่มีแบบว่าคนที่ติ๊กถูกในใจเนี่ยก็ให้ติ๊กถูกกับเพลงนี้ไปเลย
ค่ะก็ฝากพวกเราวง Blysss กันด้วยนะคะ เพลงแรกของเราติ๊กถูกนะคะ